จัดมาสวยๆแจ่มๆเลยค่ะ คันนี้พี่ๆขาราคาโคตรดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ISUZU MU X 1.9 DVD คันนี้ปี 2017 ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่ง สภาพดีๆ สภาพสวยๆ ราคาเบาๆ ท้องตลาดตอนนี้ราคาที่เป็นสเปคแบบนี้แล้วปีแบบนี้อยู่ที่เกือบๆ 700,000 แต่ของเราวันนี้ราคาดี 639,000 บาทเท่านั้น พี่ๆขาใครสนใจนะกำลังมองหารถประหยัดน้ำมัน สภาพดีสภาพสวยแบบนี้สนใจนะพี่ขาดูคลิปให้จบนะคะ แล้วทักเข้ามาเลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง 0987067324 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รีบหน่อยนะ คันนี้มีแค่คันเดียว แล้วราคาดีๆ แบบนี้รถเรามี warranty ด้วยสนใจนะดูคลิปให้จบแล้วทักเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิวรถ ครอบครัวมือสอง วันนี้เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ พี่ๆคะรถเข้าใหม่สวยๆเลยคันนี้ปี 2017 ค่ะ พี่ๆขาได้เป็น 7 ที่นั่ง ISUZU MU X ใครที่กำลังมองหารถสภาพดีๆ แล้วนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งบรรทุกได้ทั้งครอบครัว พร้อมทั้งสามารถใส่ข้าวใส่ของได้เยอะขนาดนี้ ช่วงล่างดีๆ เครื่องหนึบๆพี่ๆคะช่วงล่างหนึบเครื่องแน่นนะคะ ใครจัดแล้วนะคะ หรือใครที่กำลังตัดสินใจนะ เปรียบเทียบราคาอยู่ หรือเปรียบเทียบคุณภาพอยู่คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ จัดมาแล้วค่ะ 1 คันสีบรอนซ์เงินสวยๆ สภาพดีแบบนี้ ISUZU MU X 1.9 DVD ค่ะ สภาพโคตรใหม่เพิ่งเข้ามาด้วยพี่ๆคะใครสนใจนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นใน rate ประมาณ 12,000 เท่านั้นเองนะคะ เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เครดิตดีประวัติดีพี่ขาบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับรถกลับบ้านได้ภายในวันสาวก Isuzu ช้าไม่ได้ พลาดไม่ได้เลย เรามาดูสภาพเริ่มต้นกันเลยนะคะ พี่ๆคะคันนี้บอกเลยนะ เข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ สภาพอย่างว้าวเลยเจ้าของเดิมรักษาดีดูแลดีมากคันนี้ซื้อสดได้ยินดีเลยไม่มี VAT อ่ะพิเศษให้คันนี้ไม่มี VAT นะคะอ่ะใครนะคะที่กำลังสนใจนะตัดสินใจอยู่พี่ๆขา600,000กว่าบาทหาโคตรยากนะราคานี้ แถมสเปคนะได้มาครบๆเลยนะคะ มาดูด้านหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะพี่ๆขาไฟจัดมาให้แล้วนะคะ มี daytime มาให้แล้ว เป็นเรียงเม็ดสวยๆ ขีดเส้นสวยงามแบบนี้พี่คะในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าค่อนข้างที่จะใสเลยนะคะ ไม่ได้มีรอยแตกรอยงา รอยร้าวรายงาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED แล้วคันนี้นะคะ ตัวหลอดนะคะ ได้หลอดแบบลูกแก้วนะคะ กันความร้อนจัดๆเลยคันนี้ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ซ้ายขวาให้ดูใกล้ๆกันขนาดนี้เลยนะคะ ไม่มีเหลืองแน่นอนคันนี้ นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ถ้าปรับออกมาว้าวกว่านี้อีก แต่บอกเลยคำว่าปรับสภาพไม่ใช่แบบว่าเอาไปทำใหม่ทั้งคันนะไอ้ไหน นะคะที่มีรอยตำหนิเล็กน้อยนะคะแต่เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์นะคะเดิมแน่นอน 100% รอยตำหนิหมายถึงว่านะคะอาจจะมีรอยสะเก็ดหินนู่นนี่นั่นนะคะเราเก็บให้นะคะบริการด้วยนะคะคันนี้ไม่ใช่แบบว่ามาสภาพนี้ให้สภาพนี้นะเรามีการขัดเบาะนะคะสปาเบาะนะคะขัดเคลือบสีให้นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยคันนี้ไม่ต้องห่วงสบายใจได้นะคะส่วนรอยต่อระหว่างกันชนค่ะ แนบชิดสนิทไม่ดุ้งไม่อ้าแน่นอนคันนี้บอกเลยนะคะสภาพด้านหน้านะปลอดภัยไร้ร่องรอยแน่นอน 100% เหลี่ยมสีคมนะคะยังชัดรอยลักยิ้มไม่มีนะคะไม่มีแน่ๆนะคะแล้วก็นะคะกระจังหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้ Isuzu แท้ๆคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้านะคะพี่เห็นไหมคะเปรียบเทียบซ้ายขวาใส่วาววับเลยคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยเนียนกริบเลยนะคันนี้นะเจ้าของเดิมดูแลโคตรดีเลยนะคะพี่ๆคะรับไปใช้ต่อคันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงนะคะอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะคันนี้อยู่กับเราแค่ 630,000 เท่านั้นเองนะคะถ้าใครสนใจนะรีบทักเข้ามาเลยเบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ดูฝากระโปรงนะคะแท้แน่นอนเดิม 100% นะคะตัวสีนะคะยังเป็นแบบเคาะดูนะคะพี่เคาะดูอย่างนี้ มันยังเป็นสีบางๆอยู่เลยนะนั่นแสดงว่านะคะระบบภายในและโทษทีนั่นหมายถึงว่านะคะตัวสีไม่มีการโปะมาแน่นอนนะคะพี่ๆคะค่อนข้างที่จะสบายใจได้นะคันนี้เรื่องประหยัดน้ำมัน 1.9 DDI Blue Power นะคะยกให้เขาอยู่แล้วนะคะจะขับทางไกลนะคะทางใกล้บรรทุกของหนักแค่ไหนนะคะไม่ได้มีแบบว่าโอ้โหกินแบบ สดอย่างนี้ไม่เอานะพี่ๆคะเราขึ้นชื่อกันอยู่ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะเครื่อง Blue Power 1.9 ของเราลายแม็กนะคะเดี๋ยวเราขัดให้สวยๆเลยคันนี้นะคะแต่ดูนะคะรอยเบียดฟุตบาทใดๆไม่มีทั้งสิ้นเลยนะคะตัวยางนะคะตัวยาง ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนะคะถ้าถึงต้องเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้ไม่ต้องห่วงเลยแต่ดอกยางยังอยู่ลึกๆเลยนะคะดอกยางยังอยู่ลึกๆนั้นสามารถใช้งานได้อีกยาวๆอยู่นะคันนี้นะคะในส่วนของซุ้มล้อค่ะซุ้มล้อนะคะต้องขอประทานอภัยยังไม่ได้ล้างบอกแล้วว่าเรียวจริงนะคันนี้นะคะหัวน็อตไม่ขยับนะคะบันไดข้างกับข้างนะคะอยู่ครบค่ะในส่วนของนะคะ กระจกนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับไฟเลี้ยวคู่หน้ามาให้นะคะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะกันสาดแท้ๆเลยนะคะตรงรุ่น MU-X ของเขาเลยนะคะคันนี้นะคะจัดมาให้แล้วนะคะในส่วนของนะคะกันลายมือจับไม่ต้องห่วงเรื่องนะคะแต่เปิดประตูปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะนะคะการรอยการถลอกมีให้แล้วครบเลยคันนี้นะคะในส่วนของแผงประตูค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะหัวน็อตนะคะไม่ได้มีขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะซิลิโคนทุกอย่างอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่ต้องห่วง คันนี้เม็ดอาร์คครบเลยนะคะพี่ๆขานะคะ ประตูบอกเลยว่าปลอดภัยนะคะ ประตูแท้แน่นอนเดิม 100% สามารถมาดูรถได้จริง ๆนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 พี่ๆขานะคะ เข้ามาได้เลยรถคันนี้ต้องไวหน่อยนะ มีแค่คันเดียว การควบคุมนะคะ กระจกนะคะ พี่ๆขาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วคันนี้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วครบนะคะ พี่ๆขาไม่ต้องห่วงเลย ส่วนพวงมาลัยนะคะ3ก้านแบบนี้multifunction จัดมาให้แล้วเต็มๆนะคะ กุญแจค่ะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของนะคะ เลขไมล์เลขไมล์พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ไม่ถึง 100,000 กิโลเรามาดูเร็วๆกันเลยนะคะ เลขไมล์ 96,800 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หน้าจอเป็นระบบ DVD นะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะพี่ขาแอร์เย็นฉ่ำนะคะ คอนโซลหน้าอย่างว้าว นี่คือสภาพแรกเข้าสายนะคะ สายตรงนี้นะคะ ต่อมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใครที่จะไปติดกล้องหน้านะ เดี๋ยวแถมให้ซื้อในไลฟ์นี้นะคะ จองในคลิปนี้เดี๋ยวจัดให้เลยแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ ไฟเฟยออกครบค่ะไม่ต้องห่วงด้านบนนะคะ มีจอกลางให้ด้วยนะพี่ๆขาแล้วก็รอยยันไม่มีนะคะ รอยเจิมไม่มีแน่นอน ตัวเบาะสีเบจนะคะ คุมโทนแบบสี two-tone เลยคันนี้มีลายไม้แทรกมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะคันนี้สวยจริงแอร์เย็นจริงเป็นแอร์แบบอนาล็อกค่ะพี่ขาหน้าจอแบบ touch screen กล้องถอยมีมาให้แล้วครบๆเลยคอนโซลหน้านะคะ เป็นหนังนะคะ เป็นหนัง ผสมกับนะคะ ผสมกับ ในตัวของนะคะ แผ่นนะคะ โทษทีนะคะ เป็นนะคะ พลาสติกที่มีนะคะ คุณภาพอย่างดีเลยคันนี้นะคะมากับโรงงานของเขาเลย ตัวหนังนะคะ ตัวเบาะหนังไม่มีฉีกไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ บอกเลยคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงคันนี้ไม่ต้องห่วงได้ไปไม่เสียใจแน่นอนนะคะ สีนะคะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ อยู่ครบๆเลยคันนี้เครื่องแท้เครื่องเดิมแน่นอน 100% พี่ขานะคะ ดูเบาะสิคะนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงอยู่เลยพี่ขาจัดมาเลยคันนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวแล้วราคาดีๆประหยัดฟรีดาวน์ได้แบบนี้คันนี้อิ๋วให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะคะ ขอแนะนำเลยคันนี้นะคะผลิตนะคะ เป็นการฉลอง 60 ปี Isuzu ค่ะจัดมาเลยนะนานๆนะคะ มีเข้ามาทีนะ ไม่ค่อยมีเยอะนะคะ รุ่นแบบนี้สเปคแบบนี้แล้วมาดูสภาพภายหลังสินะคะ มาดูด้านหลังของเขานะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ทุกอย่างเลยเดิม 100% เลยพี่ขาคันนี้นะคะจัดเลยจัดเลยจัดเลยคันนี้เนี่ยดูการพับเบาะค่ะ พับเบาะพับเรียบนะคะ พับเรียบนะคะ พี่ๆขา7ที่นั่งเราเอาเบาะดึงขึ้นมา ดึงเบาะขึ้นมา7ที่นั่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่อึดอัดนะคันนี้นั่งสบายอยู่นะ แต่ถ้าใครจะไปแค่5นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ พับแบบเรียบๆแบบนี้เลยพี่ๆขาใส่ของได้สบายชิวๆเลยนะคะคันนี้นะคะขอให้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันนะใครสนใจนะรีบทักเข้ามาเลยสนใจสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง add ไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงพี่ขาโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจนะคะพี่ๆคะเห็นคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้นสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฝากอีกหนึ่งช่องนะคะ อิ๋วรวมรถมือสองเกรด A พร้อมทั้งนะคะ อิ๋วกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะ พี่ๆค่ะ แล้วอันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นช่องรถครอบครัว ทุกช่องนะคะ สามารถออกรถได้ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะคะ เอกสารง่ายๆ ไม่ยุ่งยากพี่ขาสามารถบัตรประชาชนใบเดียวแลกกับการรับรถภายในวันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ